ถ้าเวลาผ่านไป
อ่ะแกะได้ไหม
แจ้งความที่โดนโกงเงินค่าจ้าง พอตำรวจรู้ว่า พี เคมาแจ้งความจับพระเจ้า ก็เลยตบไปทีนึง จากนั้นก็ค้นตัวเขาซึ่งตำรวจก็เห็นนามบัตร
แกะได้ปะ
โดยเจ้าของนามบัตร
อันนี้เป็นรีโมทของเอ่อกล่อง AIS playbox รุ่นที่สามนะครับ เป็นกล่อง Android นะครับสังเกตเห็นปุ่มนะครับ AIS Play YouTube Netflix นะครับ ก็ Disney นะครับ ใส่ถ่านเอง ตรงนี้ ขั้วสปริงจะเป็นขั้วลบมาใส่ไปลบไปไหนอันนี้บวกเห็นไปเห็นสัญลักษณ์ไหม บวกลบ ใส่ไปเลย ปิดฝา อย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปเก็บก่อน โอเคใส่เรียบร้อย เดี๋ยวสำหรับทีวีเครื่องนี้นะครับจะต่อเป็นสัญญาณ WIFI นะครับ เนื่องจากสายแลนไม่ถึงนะครับ กล่องรุ่นที่สองที่ใช้มาก่อนหน้านะครับก็ เครื่องนี้ก็ต่อสัญญาณ WIFI มาแล้วนะครับ อันนี้กล่องรุ่นที่สามคิดว่าก็คงจะต่อไม่มีปัญหานะครับ
ไม่มีอันนั้นอะ
ออกทั้งสองด้านเลย นะถอดออก โอเค มาโอเค ต่อไปสายอะแดปเตอร์อยู่ไหนเอ่ย
เนี่ยเหรอ
ดูดิถูกป่ะโอเคถูกต้อง อ่าตอนนี้นะครับเขาให้กดสองปุ่มนี้พร้อมกันนะครับ ปุ่มเมนูนะครับกับปุ่ม ควบคุมแอปพลิเคชันตัวนี้นะครับ เขาบอกว่ากดค้างไว้สามวินาทีนะครับ แล้วก็ปล่อย อ่า หนึ่ง สอง สาม ปล่อยนะครับ เป็นการเชื่อมต่อบลูทูธนะครับ โอเคตอนนี้เรียบร้อยนะครับ เราก็เลือกที่ภาษาไทยนะครับ เห็นไหมครับ กดโอเค จากนั้นนะครับก็กดต่อไปเลย นะจากนั้นนะครับจะเป็นการตั้งค่านะครับ ตอนนี้ครับในส่วนของการเชื่อมต่อ WIFI นะครับ มันก็จะมี WIFI ที่เราที่ผมเองใช้งานอยู่นะครับ คือข่าย ห้าจี นะครับ กดโอเคไปเลย ต่อไปก็ใส่รหัสผ่านนะครับ ตอนนี้ระบบกำลังจะเชื่อมต่อ WIFI นะครับ ตอนนี้เชื่อมต่อสำเร็จแล้วนะครับ รอสักครู่นะครับ จะเป็นยังไงต่อ ตอนนี้ระบบก็กำลังดาวน์โหลดนะครับ ติดตั้งอัปเดตระบบอยู่นะครับ ต้องรอสักครู่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเวอร์ชั่นของเฟิร์มแวร์นะครับ เป็นเวอร์ชันอัปเดตล่าสุดนะครับ ตอนนี้ก็อัปเดตระบบเสร็จแล้วนะครับ ระบบเขาก็จะให้ลงชื่อนะครับเข้าใช้งานในส่วนของ อีเมลนะครับ เพื่อใช้งานรับชมบนทีวี Android นะครับ ก็เราก็ต้องใส่ อีเมลให้เรียบร้อยนะครับ